โอ้เข้าใหม่หรือเปล่าคันนี้ อยู่ที่อู่จักรภพครับช่างน้อยครับ ช่างน้อยช่างน้อย โอ้
เออ ว่าไปลบเจ้าเขมรแล้ว
ฮะ
ว่าไปกัมพูชา
โอ้แหลมแท้ ทำไรช่าง ฮะ ไปไหนมาไม่ค่อยเจอกันเลย ไปไหนมา โอ้
มาได้ไงเหล็กกัดมือ
โอ้ เหล็กเหล็กตัดมือ
กัดกัดทั้งมือกัดทั้งตีน
โอ้
โอ้
นี่แหละเขาให้ใส่ถุงมือรองทงรองเท้าดีๆทำงานน่ะ ไม่เชื่อฟังเขาบ่
กัดทั้งมือกัดทั้งตีนเลย
เออ <laughs> หายแล้วเหรอ
ตีนหาย
เออ
มาล่ำมือต่อ
โอ้นี่งานแบบนี้มันอันตรายเนาะ หายดีแล้วเหรอ
หายแล้ว
อืม ทำอะไรคันนี้ทำอะไรนี่
ไม่รู้ทำอะไรมั่ง
รถใครนี่
รถเขียว
รถส้มโอนะ
โอ้มากิน
อ๋อเซโอปาจีนที่เขาซื้อใหม่นี่นะ
คันสองนะเนี่ย
ฮะ
คันสอง
นั่นแหละคันนี้หรือเปล่าที่เขาไปเอามาเพิ่งเอามาเนี่ย
ครับ นี่คันแรก
โอ้ แสดงว่างานเยอะมากเลยนะนี่
<laughs> นี่คันแรก
ฮะ
จะคันไหม
โอ้ หลายคันเหลือเกิน
คันนะ
เออดูนี่ นี่อู้ แสดงว่างานเกี่ยวเยอะครับ ดูฝั่งนี้ทำอะไรครับ ช่างน้อย
เจอเราก็ออกไปทำการเลย
สวัสดีครับ โอ้ งานเยอะแท้
ฮะ ก็ได้ทำ
พอได้ทำ
ครับผม
พอได้เล่มบ่
ก็ได้ทำเรื่อยๆ
ไอ้คัน คันโน้นเหรอที่เพิ่งเอามา
ใช่ครับ
โอ้
ทำตามนี่แหละ
ปานเหรอ ได้มาเท่าไหร่
หกสิบกว่า
หกแสนกว่า อืมสเปคไหนนั่น
สองร้อย สองร้อยยี่สิบสาม เจ โอ
สองร้อยยี่สิบสาม เจ โอ
ใช่
อืมเดี๋ยวพาไปดูก่อน พาไปดูหน่อยไป
ดูดูอันไหนครับ
ดูไอ้คันนั่นแหละที่เพิ่งเอามานะ
ต้องเปิดบัตรไหมเนี่ย
ไม่ไม่ต้อง
นะ
<laughs> อันนี้ทำอะไรยังไม่เสร็จอ่ะลงลง roller เนี่ย นี่นะ
แล้วเราเสร็จไปแล้วเหลือก้อนห้อง
อืม
ก้อนห้อง
โอ้ช่างเยอะแท้วันนี้
เดี๋ยวมาอีกสามสี่คน
อันนี้คือรับสมัครช่างไม่อั้นใช่ไหม
ไม่อันบุฟเฟ่บุฟเฟ่
บุฟเฟ่เหรอ ใกล้ฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะครับงานเร่งเร่งงาน นี่ คันนี้เพิ่งไปเอามาใหม่ครับอู้หกแสนกว่า ปานแท้เหรอ ปานแท้เหรอ เฮ้
เดี๋ยวช่วงล่างตัดหมดแล้วเราตัดช่วงล่างมาใหม่แล้ว
อ๋อ โอ้ ถือว่าได้ราคานะเนาะคันนี้
ได้อยู่
หกแสนกว่าเลยเหรอ โอ้แล้วรื้อทำไม
นะ
รื้อโบทำไมเนี่ย
มันเป็นบัวเดิม
อ๋อจะเปลี่ยนโบ
ใช่
มีโบเดิม
ใช่
เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นส่งขึ้นมา
อืม
เปลี่ยนโครงหลัง
เปลี่ยนโครงหลัง นี่ครับสภาพหกแสนกว่าปาน รถไข่เนาะนี่ คุ้นๆอยู่กันนี่นะ เนี่ย ปานเจริญ
เนี่ยรื้อเช็คทางนู่นนี่
ตัวเดินสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยครับ ปั๊มยี่สิบสาม
สองที่สาม
สเปคก็ถือว่าได้นะ
ฮะ
สเปคนี้โอเคนะ
อัพเบิร์ว่าเบาดีแรงดีอยู่
อืม
โซ่ใบก็ใช้ได้
เบาดีแรงดี ฮะ
โซ่ใบก็ใช้ได้อยู่
โซ่ใบก็ ใช้ได้
ใช่
อ๋อนี่รื้อห้องตัวเดินเลยเหรอ
หรือห้อง
โอ้รื้อเช็คกันงี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้นี่การที่จะเล่นรถเกี่ยวนะ บอกเลยว่าซื้อมาเนี่ยคุณ ไม่ใช่คุณจะเกี่ยวได้เลยนะคุณต้องรื้อเช็คก่อน
ซื้อมือสองมาเตรียมไว้สองแสน
สองแสน
ถ้าจะ
ห้องตัวเดินเนี่ยต้องเช็คแน่นอน
โดนแน่นอน
ไม่เช็คนี่อันตราย
ก็ถ้า
สุ่มเสี่ยง
วัดดวงเอาก็แล้วแต่แล้ว
วัดดวง
ไม่เอาใครอะ
แต่ แนะนำให้รื้อเช็คดีกว่า
เช็คดีกว่า
นี่ครับ
จะมายังไงก็ไม่รู้ก็เปิดดูก่อน
มายังไงก็ช่างเปิดดูก่อน
เปิดดูก่อน
ลงเกลียวจะได้สบายใจ
ใช่
โอ้แล้วรื้อมาเป็นอะไรบ้างคะนี่
อันนี้ก็มีเปลี่ยนลูกปืนข้างนี้ กับเอาเอาเอาแขนมาทำ
อ๋อนี่ครับโอ้
เอาแขนมาทำสองข้างเลย
ดูครับ รื้อกระจุยรื้อกระจาย
แล้วก็เออมันมีแปลงฝาเลยครับ
อืม
แปลงฝาแปลงลูกปืนนะ
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จคันนี้หกแสนเช็คอีกสองแสน แปดแสน
ใช่ เป็นกว่า
โอ้
แต่ก็ได้
ไม่ไม่ซื้อล้านหนึ่งเลยงั้นนะ
มันก็ได้เหมือนรถใหม่อ่ะทีเนี้ย
บอก
เพราะ เพราะเอาลูกปืนลูกปืนก็เปลี่ยนมาจะหมดแล้วไง
อืม
เราก็มาไล่เก็บอีก
อืม
ประมาณนั้น
การซื้อรถเกียร์นี่สำคัญเลยเนาะ ต้องช่างที่เก่งดูรถเป็น ใช่ไหม ถ้าคุณไปซื้อแบบสุ่มสี่สุ่มห้านี่เรียบร้อยใช่ไหม
ร้อยเจอ
ฮะ
คันหนึ่งเจ้าของบอกสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เราไปถึงปุ๊บ
เออ
เดินรอบหนึ่ง
ช่างรู้เลย
เดินรอบเดียวกลับขึ้นรถ
เดินรอบเดียวเดินกลับบ้านเลยเหรอ
ไปเลย แต่บอกเขาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
อ๋อไอ้เก้าไอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่อะไร
เอามาซ่อม
อ๋อ เอามาซ่อมอีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่
เดินรอบเดียวกลับบ้านเลยไม่ไหวแล้ว
อ๋อ นี่ครับใครใครที่อยากเล่นรถเกี่ยวนะอยากจะซื้อรถเกี่ยวครับก็ ทักหาช่างน้อยได้นะเออ พาไปก็เลี้ยงข้าวสักสองสามมื้อ
จะบอกเมาเดียวเดี๋ยวเขาตื่นเดี๋ยว
เออ ก็ ต้องมีน้ำเจิงน้ำใจแล้วเนาะอืมนี่ช่างเก่งนะช่างไปดูรถนี่เวลาซื้อรถนี่ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เรื่องรถเกี่ยวนี่ห้ามเด็ดขาด ซื้อมานี่คุณเจ็บตัวแน่นอน
รอดยาก
อืมรอดยาก นี่ขนาดช่างไปซื้อนะนี่ดูดิต้องมารื้อต้องอะไรนี่โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ธรรมดารู้ปัญหาแล้ว
เออใช่ไหม
แต่มันก็คือ เต็มที่จบอยู่ประมาณแปดสิบกว่าค่าลงค่าซ่อมนะ
จบแล้วแปดสิบกว่าคันนี้ แต่ได้ปานด้วยเนาะ
ได้ปานแล้วก็
ชื่อเสียงเขาดีเนาะปานน่ะ
รถมันเก็บมาหมดแล้ว
อืมไหนเดินดูหน่อย
พวกเนี่ย เก็บมาใหม่หมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยพวกโครงนี่เขาทำมาใหม่หมดเลย เนี่ย
อืม รถปานนี่ราคานี่ ราคาไม่ค่อยลงนะถ้าใครมีรถปานนะ
คือ
อันนี้ก็ทำมาแล้วไง
เดี๋ยวไล่เก็บใหม่แต่อุปกรณ์เดิมรองคือมันทำมาจะหมดแล้ว
อืม อ๋อดูดิ พวกลูกเตะลูกอะไรก็ยังสวยอยู่นะ
ใช่
นี่
เก็บดีๆคันนี้ว่ามีร้านหนึ่งขายได้
อืม อันนี้ปากเท่าไหร่
ปักอ่าสามเมตร
อืมกระบอกคู่
กระบอกคู่กระบอกก็ใหม่เอา
อืมนี่เขาทำใหม่เลยนะเนี่ย
นี่สายอัดมาใหม่เลยยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
อืม
อืม
เหมือนเขาเก็บงานมาแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ย เปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนใหม่มาหมดเลยพวกโครงเนี่ยเสาโครงเสาคอเปลี่ยนมาหมดเลย
อ๋อ อืมเนี่ย
เรามาไล่ไล่ดู
เรามามาเก็บอีกนิดหน่อย
ใช่ เนี่ยเห็นไหม ของใหม่หมดเลยเนี่ยเอาตะกงตะแกรงวินเวินเนี่ยใหม่หมดเลย
เอาใหม่หมดต้นเหลือแต่เก่าตัวนี่อู้ใหม่หมดเหลือแต่เก่า
เนี่ยแท้ก็โทรเขาซื้อเปลี่ยนมาใหม่
แมวแมวแมว อ๋อนี่นะแพ้นี่นะ
ใช่ เราจนอ๋อ
อ๋อ
มันก็มาทำไม่เยอะตัว
เออก็ทำไม่เยอะนะสองแสนเองไม่เยอะหรอก
มัน แปลงตัวเดินหมดไปประมาณหกหมื่น
หืม
แปลงตัวเดินหมดประมาณหกหมื่น
โอ้หกหมื่น
ทั้งเขา เขาแขน
อืม
ดุม
อืม
แล้วก็ลูกปืนข้างหนึ่งแล้วก็แปลงฝา
อืม
หกหมื่น หนักตัวเดิน
อ๋อไหน
ใจหนักค่าทำตัวเดิน
หนักแค่ตัวเดินนะ
ใช่
พวกตู้พวกอะไรล่ะ
โอ้โหมี ที่รอบใหม่ทั้งตู้แค่ไหนใหม่อ่ะ
อื
รวมเสร็จอ่ะ
มอืมอืมอืมโอ้
จะใช้ของเดิมก็ได้นะแต่ของไม่เอา
อ๋อ
แต่ของอยากเก็บทีเดียว
อืม เจ้าของรถคันนี้นะ
ใช่ฮะ
เจ้าของรถคันนี้นะ
อ๋อ
ฮะ
คนไหนคนไหนคนไหน
ทำไมสภาพมันอะไรคันนี้
อ่ะ
มันเละแท้
เดี๋ยวจะให้ไปเปลี่ยนใหม่แล้วนี่
โอ้ ดู แล้วช่างตุนทำอะไรน่ะ นี่ภาพหกแสนกว่านะ ผมว่าน่าอยู่หกแสนห้านะอันนี้ เพราะว่าหกแสนกว่าเนาะก็ตีไปหกแสนห้าครับ คันนี้ทำอะไรเนี่ย อู้อะไรเนี่ย
เห็นไหมเปิดมาว้าวเลย
อู้ปั๊มน้ำบ่ โอ้ยนี่อะไรวาล์วน้ำ
ว้าวว้าวเปิดมา
ว้าวว้าว <laughs> ฮะช่างเต้ ไหนไหนไหนวาล์วไหนวาล์วแต่งนะวาล์วแต่งบ่
เดิมเดิม
นี่เดิมบ่
เรายังไม่ได้ถอดออกไง
อืมอันนี้คือเดิมเลยใช่ไหม
เดิม
มันเสียไหมล่ะ
นะเจ็ดสิบองศาเออ ใช้ได้อยู่เจ็ดสิบเอ็ดจะถึงจะตัวแปดสิบมันจะร้อนหน่อย
อ๋อ อ๋อนี่เปิดเช็ควาล์วน้ำเหรอ
จะเปลี่ยนทำแล้วเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนใหม่เลยเหรอ
ทำแล้วเปลี่ยนใหม่เดินท่อน้ำท่ออะไรเปลี่ยนใหม่
อืม อืม
มันจะให้มันไปเกิดใหม่
ไม่ใส่ได้ไหมนี่วาล์วน้ำ
ไม่ใส่
ฮะ
ไม่ใส่ถอดออกเลย
ไม่ได้เลย ฮะ
ไม่ใส่
เออ
ไม่ใส่แล้วก็อุดรูเนี่ย
อุดรูเอา
เออ
แล้ววนไหม
นะ
วนไหม
ให้มันวนไปขึ้นฝาเลย
เหรอ
ไม่ต้องให้มันผ่านวาล์วน้ำ
แล้วนี่จะทำยังไงจะไม่ผ่านวาล์วน้ำเหรอ
ถอดออกเลยไม่ใส่
ถอดออกเลยอุด
อุดตัวนี้ตัวนี้
ไหน
ตัวนี้กับตัวนี้
อุดอ๋อนี่อุดอย่างนี้นะ
ยัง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  ยังยังอันนี้ยังไม่ได้อุด
โอ้เอาเถอะเอาไอ้อุดวัวง่ายเพิ่นนี่ดู
ตอนนี้ก็พอเนาะอยู่แล้วเนาะ
อายุแล้วเหรอ
เออ
ไหนไหนอุดตรงไหนบ้างอะชี้ดิ
ตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้
ใช่
แล้วก็ตรงไหน
นี่แหละ
ตรงนี้
ใช่
นี่นะ
ใช่
แค่นี้
ใช่
อุดตรงที่ตรงนี้กับตรงนี้
ใช่
อืม
มันจะมี มันจะมีไอ้นี่ด้วย
อะไร
เนี่ยไหนอะ เนี่ยเนี่ยรูเนี้ย รูนี้ด้วยเนี่ยข้างในเนี่ย
เอออ่ะ
อ่า เนี่ย เนี่ย
สูตรอุดนะไม่ใช่วาล์วน้ำครับเนี่ย
นี่นี่รูมันจะมีรูในกลางไอ้รูระหว่างตรงนี้
อืม
อ่า อุดไปเลย อันนี้เขาไม่ได้อุดมาก็ใส่วาล์วน้ำมาเราถอดวาล์วน้ำออกแล้วก็อุดนี่
อืม เอา ไอคนบางคนก็ใส่ดีบางคนไม่ใส่ก็ดียังไงเนี่ย
ถ้าใส่เนี่ยถ้าคิดจะใส่คือต้องตัวนี้
เออ
เจ็ดสิบองศา
อืม เออ
ถ้าแปดสิบมันจะร้อนไปหน่อยรถเกี่ยว
อ๋อ
ตรงไม่ใส่หรอก
ไม่ใส่ใช่ไหม
อุดกลางเลย
อุดกลาง
แล้วใครมาวนจากเครื่องขึ้นฝาแล้วก็มาออกไปนู่น
อืม
เพราะว่าเนี่ยไอตัวจาก
ตั้งแต่หนึ่งถึงหกนี่ถึงใช่ไหม สูบหนึ่งถึงหกอ่ะน้ำไม่วนถึงใช่ไหม
ไป ถึงถึงแต่ต้องอุดนะถ้าไม่อุดไม่ถึงนะ
เออ
ถ้าไม่อุดมันจะวนแค่นี้ออกเลย
เออเออใช่
น้ำไม่วนเครื่อง
เออ
บางคนถอดวาล์วน้ำออกไม่ไม่ได้อุดไอเนี่ยรูเนี่ย
ไม่ได้อุดไอ้รูข้างในนั่นนะ
ใช่
อื
น้ำไม่ได้วนเครื่องนะ
ม เออ
พอมันลงนี่ปุ๊บมันขึ้นกลับเลย
อืม
อืม
อืมอืม
มันไม่มันไม่ได้วนไปไปวนในเครื่องน้ำมีอยู่แต่ อุณหภูมิก็ไม่ร้อนเพราะว่ามันวิ่งผ่านแค่ตรงนี้เพราะตุ่มมันอยู่แค่นี้แต่เครื่องเนี่ย
อืม อืม อ้าว
ร้อน
แล้วทำไมทางศูนย์เขาทำมามีวาล์วน้ำล่ะ
มี
อืม เออ
เออ
เออทำไมที่โรงงานเขาทำมาถึงมีวาล์วน้ำทำไมเขาไม่อุดตรงกลางอ่ะ
ถามว่าใช้ได้ไหมได้นะแต่ความร้อนมันจะขึ้นกว่าเราถอด
อืม
อืม มันใช้งานหนักกว่าพวกไมโครนะ
อืม ใช่
อืม
โอเคอะ
เราอยากให้มันอยู่แค่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบประมาณ
อ๋อ อยู่ความร้อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะหกสิบ
ไม่เกินแปด หกสิบเจ็ดสิบไม่เกินแปดสิบ
เอาเอาตามนั้นครับ
ถ้าวาล์วน้ำดีนะถ้าเราใส่วาล์วน้ำมันจะอยู่แปดสิบร้อย
อืม อ๋อ อืม
ถ้าเราใส่วาล์วน้ำมันจะอยู่แปดสิบถึงร้อย
อืมอืมนี่ก็แพงดิวาล์วน้ำนี่สองสามพันเนี่ยใช่ไหม
เปิดมาเจอว้าว
ว้าว โอเคอะ ประมาณนั้นครับ รถเกี่ยวส่วนใหญ่เขาอุดนะ อืม ตามนั้นครับ
ของเสียเบียร์อยู่